สวัสดีครับ ชื่อสุกิจ หาสิทธิ์ เลขที่ 48 ครับ
สวัสดีครับ วรชิต นันทนาครับ เลขที่ 18 ครับ
สวัสดีครับ สุมนัส ประเสริฐศักดิ์ เลขที่ 22 ครับ
ทาวิน ดมพิทักษ์ เลขที่ 13 ครับ
Chonlakorn tanakan เลขที่ 30 ครับ
สุจินต์ คงบัวครับ เลขที่ 20 ครับ
นี่ครับ ฝั่งซ้ายผมนะครับ นายสุนัท ประเสริฐศักดิ์ครับ นักชก และฝั่งขวาผมนะครับ
ปาแมน ทีเอฟซีครับ
นะครับ เข้ามุมเลยครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเว้ย
ครับพี่
เออ
เฮ้ย เอาหน่อยแล้วเว้ย แบบนี้สำคัญนะ
เอาเลยเพื่อน
นะครับ ชกรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ นี่คือหัวใจของนักสู้ ชก ชก นี่ครับ เราได้ผู้ชนะของเราแล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว